ใครคือเจ้าของสุนทรพจน์ที่สั้นที่สุดในประวัติศาสตร์อเมริกา ด้วยความยาวเพียง 135 คำ และใครคือประธานาธิบดีที่กล่าวสุนทรพจน์ด้วยความยาวกว่า 8,400 คำ ในวันประกอบพิธีสาบานตนเข้ารับตำแหน่ง พบกับเรื่องราวที่น่าสนใจและเกร็ดประวัติศาสตร์น่ารู้ใน Hist Talk in Short เล็กสั้นขยันเล่า สวัสดีครับพบกับ Hist Talk in Short เล็กสั้นขยันเล่านะครับ แล้วก็ผ่านไปนะครับกับการสาบานตนเข้ารับตำแหน่งของประธานาธิบดีโจไบเดนแห่งสหรัฐอเมริกา หลายคนที่ได้ดูการถ่ายทอดสดก็จะทราบว่าพิธีต่างๆเนี่ยก็มีมากมายหลากหลายนะครับ หลักๆก็คือการสาบานตนโดยวางมือไว้บนพระคัมภีร์ไบเบิลและหลังจากนั้นก็จะมีการกล่าวสุนทรพจน์
Faith, reason,
ซึ่งสุนทรพจน์เนี่ยแหละครับก็เป็นเรื่องที่เราให้ความสนใจสำหรับตอนนี้
show the way of your culture,
ด้วยนะครับ
which facts themselves are manipulated.
เพราะว่าในประวัติศาสตร์อันยาวนาน 200 กว่าปีของสหรัฐอเมริกาเนี่ย
Willing to stand in the other person's shoes, as Tom
มีสุนทรพจน์ในพิธี
said,
สาบาน ตน
just for a moment,
ทั้งที่สั้นที่สุดและยาวที่สุด
stand in their shoes.
เราจะไปเริ่มต้นกับสุนทรพจน์ที่สั้นที่สุดในประวัติศาสตร์ซะก่อน นั่นก็คือสุนทรพจน์ของประธานาธิบดีจอร์จวอชิงตันเมื่อเข้าสู่ตำแหน่งเป็นสมัยที่ 2 เกิดขึ้นในวันที่ 4 มีนาคมปี 1793 ซึ่งขั้นตอนต่างๆก็เป็นไปตามปกติครับ มีการสาบานตน และหลังจากนั้นเขาก็มีสปีชหรือมีการกล่าวสุนทรพจน์ สุนทรพจน์ที่วอชิงตันกล่าวในวันนั้นนะครับ จริงๆเนี่ยถือว่าสั้นมากนะ เพราะว่าความยาวแค่ 135 คำเท่านั้นเองถ้ากล่าวโดยสรุปนะครับ ก็คือว่าการที่เขาเข้ามาทำหน้าที่อีกครั้งหนึ่งเนี่ยก็เป็นไปตามเสียงเรียกร้องของประชาชนเนาะทำให้เขาตั้งใจที่จะทำงานเพื่อประเทศชาติอย่างเต็มที่ และประโยคเด็ดอยู่ตอนท้ายครับ ซึ่งวอชิงตันย้ำว่าถ้าเขาทำในสิ่งที่ขัดแย้งกับรัฐธรรมนูญเนี่ยนะเขาก็จะต้องถูกลงโทษตามบทบัญญัติในรัฐธรรมนูญอยู่แล้ว และบรรดาผู้ที่เป็นพยานในพิธีศักดิ์สิทธิ์นี้ย่อมถือว่าร่วมทำความผิดนั้นด้วยตรงนี้ก็ต้องถือว่าเป็นวรรคทองเลยนะครับสำหรับสุนทรพจน์ในการเข้าสู่ตำแหน่งครั้งที่2ของวอชิงตันเอาละพูดถึงสุนทรพจน์ที่สั้นที่สุดไปแล้ว คราวนี้ก็มาถึงสุนทรพจน์ที่ยาวที่สุดบ้าง สุนทรพจน์ที่ยาวที่สุดในประวัติศาสตร์อเมริกาเท่าที่มีการบันทึกเอาไว้เนี่ยนะครับ ก็เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 4 มีนาคมปี 1841 ในสมัยที่ประธานาธิบดีวิลเลียมเฮนรี่แฮร์ริสันจะเข้าสู่ตำแหน่งยาวแค่ไหนครับ ยาวถึง 8,445 คำ เอาตีง่ายๆ 8,500 คำ ซึ่งถ้านับเป็นหน้ากระดาษนี่ก็คงหลายหน้ากระดาษนะครับ แล้วสิ่งที่ยืนยันความยาวของสุนทรพจน์นี้ได้อีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาครับ สุนทรพจน์ 8,445 คำเนี่ยใช้เวลาในการกล่าวทั้งสิ้น 1 ชั่วโมง 45 นาที เรียกว่ายาวที่สุดในประวัติศาสตร์อเมริกาเท่าที่เคยมีบันทึกเอาไว้ แต่คุณผู้ชมครับจะว่าไปนะก็เหมือนบุญมีแต่กำบังนะเพราะว่าประธานาธิบดีท่านนี้เนี่ยนะครับปรากฏว่าหลังจากที่ปฏิบัติหน้าที่ได้เพียง32วันเอาตีง่ายๆ1เดือนเขาก็ล้มป่วยแล้วก็เสียชีวิตด้วยโรคปอดบวมสาเหตุของการเสียชีวิตครั้งนี้นะครับก็มาจากสภาพอากาศที่หนาวเย็นในวันที่เขาประกอบพิธีสาบานตนซึ่งจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามนะแฮร์ริสันเนี่ยไม่สวมทั้งหมวกแล้วก็ไม่สวมทั้งผ้าพันคอเรื่องนี้ก็เลยทำให้วิลเลียมเฮนรี่แฮร์ริสันกลายเป็นประธานาธิบดีสหรัฐคนแรกที่เสียชีวิตในขณะดำรงตำแหน่งจะว่าไปนะครับคุณผู้ชมครับการเจ็บป่วยเนี่ยไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นหรอกครับแต่ว่าบางครั้งเนี่ยก็ห้ามมันไม่ได้นะแล้วไม่รู้ด้วยนะมันจะมาเมื่อไหร่มาในรูปไหนใช่ไหมเหมือนอย่างสิ่งที่เกิดขึ้นกับประธานาธิบดีเจมส์บูคานันในปี 1857 ก่อนที่เขาจะเข้าสู่พิธีสาบานตนไม่กี่วันเนี่ยเขาเดินทางมาที่กรุงวอชิงตันดีซีแล้วก็เข้าพักที่โรงแรม The National Hotel ครับแต่จะด้วยเหตุใดก็ตามเขาไปกินอาหารผิดหรือยังไงก็ไม่รู้ปรากฏว่าเขาติดเชื้อบิดครับเชื้อบิดหรือท้องร่วงอย่างแรงเนี่ยหลายคนก็คงพอทราบนะครับว่ามันทรมานขนาดไหนนะซึ่งเราก็คงเดาได้นะครับว่าร่างกายเขาคงอ่อนแรงมากนะว่าแล้วบูคาแนนและทีมงานก็ไปตามหมอครับปรากฏว่าเขามีหมอประกบตัวอยู่ตลอดเวลารวมถึงตอนที่เขาเข้าสู่พิธีสาบานตนด้วยนะเขามีหมอประกบตัวกลัวว่าเดี๋ยวจะวูบหรือเดี๋ยวจะเป็นอะไรไปเพราะว่าเขามีบทเรียนแล้วนี่จากกรณีของวิลเลียมเฮนรี่แฮร์ริสันใช่ไหมเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องระวังตัวเป็นพิเศษแต่ก็โชคดีครับที่ไม่มีอะไรร้ายแรงเกิดขึ้นนะครับทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดี มาถึงอีกเรื่องหนึ่งครับคือจะว่าไปพิธีสาบานตนเข้ารับตำแหน่งของประธานาธิบดีเนี่ยในมุมมองของสหรัฐนี่ต้องถือว่าเป็นพิธีใหญ่ระดับชาตินะครับมีการเตรียมตัวทั้งการรักษาความปลอดภัยทั้งอะไรต่อมีอะไรและที่สำคัญเราจะเห็นว่าทีมที่เป็น organize หรือทีมที่จัดงานเนี่ยก็พยายามจะสรรหาความแปลกใหม่หรืออะไรที่มาสร้างความประทับใจรวมถึงทำให้ทุกคนรู้สึกว่าประธานาธิบดีหรือผู้นำประเทศคนใหม่เนี่ยพร้อมสำหรับการบริหารประเทศแล้วนะครับเช่นเดียวกับสิ่งที่เกิดขึ้นในปี 1873 เมื่อประธานาธิบดียูลิซิส เอส แกรนต์เข้าสู่ตำแหน่งเป็นสมัยที่ 2 ซึ่งงานนั้นเนี่ยนะครับเขาเตรียมนกคานารีไว้100 ตัว นกคานารีเนี่ยบางคนเขาเรียกนกคิริบูลหรือบางคนก็บอกเป็นนกขมิ้นเหลืองอ่อนสีสวยๆเนี่ยแหละนะครับนกขมิ้นนกคิริบูลหรือว่านกคานารีเนี่ยเขาว่ากันว่าเสียงมันเพราะมากครับดังนั้นเนี่ยเพื่อสร้างบรรยากาศที่สวยงามสดชื่นในการเข้าสู่ตำแหน่งของประธานาธิบดีทีม organize ก็เลยเตรียมนกคานารีเอาไว้100 ตัวแต่คุณผู้ฟังครับจะว่าไปแล้วนะหลายอย่างมันก็ควบคุมไม่ได้นะเพราะปรากฏว่าพอถึงเวลาเข้าจริงๆเนี่ยนกทั้ง100 ตัวเนี่ยตายเกลี้ยงเลยครับไม่มีใครไปวางยาอะไรมันทั้งสิ้นนะแต่ว่าสาเหตุสำคัญก็คือวันที่ประกอบพิธีสาบานตนเข้าสู่ตำแหน่งของประธานาธิบดียูลิซิส เอส แกรนต์เมื่อวันที่ 4 มีนาคมปี 1873 เนี่ยปรากฏว่าวันนั้นเนี่ยอากาศเย็นมากครับ เย็นขนาดไหนครับบันทึกไว้ว่า 4 องศาฟาเรนไฮต์หรือถ้าคิดเป็นเซลเซียสแบบบ้านเราก็คือ 15.5 องศาเซลเซียสแต่ลำพังอากาศหนาวก็อาจจะไม่เท่าไหร่ครับวันนั้นมีลมแรงด้วยความเร็วลมที่ได้รับการบันทึกเอาไว้ในวันนั้นนะฮะก็คือ 40 ไมล์ต่อชั่วโมงหรือถ้าคิดเป็นกิโลเมตรก็จะประมาณ 67 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอาตีง่ายประมาณ 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมงถือว่าลมแรงไม่ใช่เล่นนะครับอย่างคนเราเนี่ยถ้าเจอทั้งอากาศหนาวทั้งลมแรงบางทีก็ป่วยได้ใช่ไหมแล้วนกล่ะครับมันเจอทั้งอากาศหนาวและเจอทั้งลมแรงท้ายที่สุดมันก็เลยพร้อมใจตายกันยกกรงเลยครับเรื่องนี้นะถ้าจะพูดไปถ้าเป็นบ้านเราก็ต้องบอกว่าให้ลางไม่ดีหรือเปล่าการขึ้นมาทำหน้าที่ของประธานาธิบดีคนนี้จะไม่ราบรื่นเสียละมั้งนะแต่ว่าโชคดีครับฝรั่งเขาไม่ได้คิดอย่างเรานะก็เลยกลายเป็นว่ายูลิซิส เอส แกรนต์สาบานตนเข้ารับตำแหน่งแล้วก็ปฏิบัติหน้าที่บริหารบ้านเมืองต่อไปตามวาระของตัวเอง อ่ะมาถึงอีกเรื่องนึงสุดท้ายปิดท้ายกันก็แล้วกันนะครับใครที่ได้ชมการถ่ายทอดสดการ
I, Joseph Robinette Biden Jr., do solemnly swear I, Joseph Robinette Biden Jr., do solemnly swear
สาบานตนของประธานาธิบดีโจไบ เดนก็ จะเห็นว่า เขาวางมือบนคัมภีร์ ไบเบิลแล้วก็
that I will faithfully execute
กล่าวสาบานตน ตามคนที่เป็น
that I will faithfully execute the office of President of the United States office of President of the United States and will, to the best of my ability,
ผู้นำในการ สาบานตนนะฮะว่า ตามทีละประโยคทีละประโยคแล้วก็จบท้าย ด้วยคำว่า so help me God
So help me God.
ซึ่ง คำว่า so help me God เนี่ยมีที่มาที่น่าสนใจครับเพราะคำที่สาบานตนจริงๆเนี่ยนะคุณผู้ชมครับคำสาบานตนที่เป็นฉบับ
Congratulations, Mr. President.
origin ฉบับดั้งเดิมเนี่ยไม่มีคำว่า so help me God แต่มีหลักฐานว่าประธานาธิบดีจอร์จวอชิงตันเมื่อเข้าสู่ตำแหน่งเป็นครั้งแรกในวันที่ 30 เมษายนปี 1789 เนี่ยหลังจากที่เขาสาบานตนทีละประโยคทีละประโยคเขาจบท้ายการสาบานตนด้วยคำว่า so help me God หรือถ้าแปลเป็นไทยง่ายๆก็ประมาณว่าขอพระองค์จงโปรดช่วยข้าพเจ้าด้วยอะไรทำนองนั้นนะครับและธรรมเนียมนี้เองครับก็เลยกลายเป็นสิ่งที่ประธานาธิบดีทุกคนที่สาบานตนแล้วจะต้องจบประโยคนี้ซึ่งตรงนี้ก็ต้องถือว่าเป็นมรดกจากสิ่งที่วอชิงตันเริ่มเอาไว้ในการเข้าสู่ตำแหน่งครั้งแรกเมื่อวันที่ 30 เมษายนปี 1789 นั่นเอง และนี่ก็คือเรื่องราวที่น่าสนใจนะครับเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่นำมาฝากกันกับการสาบานตนเข้ารับตำแหน่งของประธานาธิบดีสหรัฐครับ กลับมาพบกับ Hist Talk in Short เล็กสั้นขยันเล่าเพราะเราเชื่อว่าทุกอย่างมีเรื่องราวมากมายหลากหลายที่จะจุดประกายความสนใจของคุณผู้ชมยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่ในตอนหน้าสำหรับวันนี้ลากันไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนสวัสดีครับ